เพื่อนกูมันตายหมดแล้วหรือไงวะ โอเควันเราเกิดมาคนเดียวแล้วก็เล่น Dota คนเดียวได้เว้ยแต่ประเด็นคือตั้งแต่ patch นี้มาแทบจะยังไม่เคยได้แตะเลยเดี๋ยวนะ ขอเช็คคร่าวๆแป๊บหนึ่ง มีใครหยิบอะไรเลยอะ ไปนะกดกูกดนะ เล่น Dota มัวแต่โดนกลัวเคาน์เตอร์แม่งก็ไม่ได้เล่นสักทีอะ แพ้แล้วไอ้ แต่เล่น carry หน้าที่เราคือ ไว้ใจเพื่อนร่วมทีม
Speech.
ฮะ
Greg was
แบกกูหน่อยทุกคน
your back, supports at your side,
โอ๊ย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 มา แล้ว
Core's safely behind you. I don't know what that guy's doing.
Oh man, they just got some of that first blood going.
พวกขี้ลาด เฟดบูทซิกคอนสายฟ้าพื้นฐานเรายังแน่นว่ะ โอ้โอ โอ้โอ โอ้โอ
Bottom tower's under attack there.
โอ้โอ
Their middle tower's down.
เสียเป็นเลนไปดิสมหน้าไอ้ โอ้โอ้โอ้ I'm sorry
Your bottom tower.
ร็อกข้ามมันแล้ว
People, I'm using the term
ข้ามมัน
probably a giant bat or
ได้อยู่นะผลงานกูตานี้ เรากลับเลนเราต่อ เบื่อจัง โคตรฟรีเลยว่ะแมตช์นี้
Hello? Can anyone hear me? Oh my God! Killing spree over here! Four in a row. He's now dominating! He's
อะไรวะ อะไรวะ อะไรวะ
tower.
คือการฟาร์มก็เป็นการกดดันทีมตรงข้ามอย่างหนึ่งนะครับ คือนึกดูถ้าเราเป็นทีมฝั่งตรงข้ามแล้วแบบ carry ฝั่งฟาร์มฟรีอ่ะ เครียดไหม น่าจะเครียดนะ นั่นที่ carry แค่ฟาร์มเฉยๆแล้วก็กดดัน Holy shit! Fuck! ไอ้ mid lane กู offlane กูก็มาทุกคนยกเว้นกูอะสวยทุกคน เย้จริงอย่างนี้นับว่าเป็นผลงานกูไหมเนี่ย มันขึ้น assist มาหนึ่งอะก็ผลงานเราบอกว่า สวยจ้าสวยจ้าทุกคนสวยจ้ากูไม่มี warp ด้วยเสีย warp ไปแม่งเอ้ย ทำอะไรกันอะตื่นเต้นอะ สวยทุกคน เออ เอาแม่ง การเชียร์เพื่อนก็เป็นหน้าที่อย่างหนึ่งของ carry นะครับ ไปติง
Might want to haul ass over to your top tower.
Come on ศึกแรกของเรา Come on ตุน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 
Juggernaut, bitch.
โอ้ คือพื้นฐาน carry เราไม่ผ่อนลงเลยอะ ระหว่างที่เพื่อน space เราถอกป้อมกลาง เพื่อนตายก็ไม่เป็นไร ถ้าเราได้ป้อมกลางมามันก็ไม่ด่าเราหรอก
Fortified their structures. That's no good for us.
ไอ้ โอ้โห
Oh, jeez, it's a killing spree!
ชิบหายโทรข้ามหมดเลยเหรอ มึงรอก่อนมึงรอก่อนมึงรอแอคกูเกิดก่อน แอคกูBKB แล้ว เอ้ย ปิดล้อมว่ะ เอ้ย ปิดล้อมว่ะมาแล้วทุกคน เฮ้ย เฮ้ย เอ้ย เอ้ย อยากกันนอด ทีมไฟครั้งแรก ที่จริงมันต้องไปเอาอันนี้เปล่าวะเพื่อน มันเรียกว่าอะไรนะ Tormentor เออไม่ได้ต้องไปเอา Tormentor กันหรอวะ เออแมวก็ได้ ตาฟ้าแล้วไอ้น้องบวก go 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 ไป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 
Oh, Rick, he's dominating now. He's
โอ้ จากกันนอด
Bottom tower's under. Might want to look into your bottom tower.
Oh, Morty. Uh-oh. He's a mega kill. That's 5, baby.
I envy
5.
I do. To be in such a terrible situation.
There's no accident anymore. This isn't an accident now.
โอ้ไม่มีใครหยุดกูอยู่แล้ว อยากบวกว่ะมีคอนตันแล้ว มามามา มาแล้วมาแล้ว
Jesus, this is some wicked sick stuff, Rick, because he just wicked sick sicked it.
Easy game หลังจากไม่ได้กลับมานานว่ะโอ้ what the fuck
Now nothing stands between you and victory.
He monster kill.
ความไม่ประมาทก็เป็นสิ่งสำคัญของ carry ไม่ว่าจะเกิดอะไรขึ้นคุณตีบ้าน ใครมันจะอดใจไหววะ I play well ว่าเปิดมาสวยแล้วความมั่นใจมันเริ่มมาว่ะ ทั้งที่มันโอ้โห my god อย่าบอกนะเพื่อนไม่เล่นกับกูแล้วในนี้ก็ไม่มีใครอยากเล่นกับกู ใครก็ได้ โดดเดี่ยวเดียวได้ในท้องเล ลมพัดลมเพไปตามกัน Yes มันจะมีอะไรผิดพลาดได้แบบ offlane แบบนี้ รอรอรอทูวอ
If they want war.
ปกติแย่ง rune มันเงียบอย่างนี้เลยเหรอวะ อะไรวะ Dota เดี๋ยวนี้เป็นเกมที่สงบสุขแล้วเหรอ
Ooh, Morty, can you smell that salty blood that Sound. Denied. If you insist.
ทำไมทีมเราตายกันรัวๆเลยวะ
Whoa, killing spree!
You know what? It's probably fine.
Oh my god
Take the field.
เดี๋ยวกูต้องฉายแสงแล้ววะ
Might want to haul ass over to your top tower.
ไอ้
Never you.
The earth splinters.
มึงอุ้มกูกลับบ้านพวกมึงไปเลยไหม
Hey, your top tower.
Closing in.
โอ้โอ
Sound.
อยู่นะใจเย็นๆ
He's dominating now. He's dominating.
ตื้อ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  shit ไอ้มึงไม่เป็นไรเลยวะ
Who was that?
Ọlọ́run ìgbàlà mo sádi ọ́ Ọlọ́run ìwò. Mo
โอ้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 
Structures.
จะมีใครไหมนะ ที่คิดถึงกู
Yes.
สุดเดียวกูเคลียร์นี่อยู่
Yet won. On it.
กูไม่มีเลือดนะกูไม่มีเลือดนะโอ้ my fucking god
Ah, Morty, can you smell it? The slaughtered body.
โอ้ my god พวกมึงแม่ง โอ้
Who does that crap? On It should be against the rules.
โอ้โหมันซ้ายไปแล้วใช่ไหม
It's not time yet.
ซ้ายไปแล้วใช่ไหมมันมาเล่นหลังป้อมกูอย่างนี้ได้วะ Holy shit
To the vanguard.
Middle tower. We will just largely ignore.
Blade Mail มันแพงยังวะเมื่อไหร่กูจะซื้อได้เนี่ย Blade Mail กำลังมาส่งไอ้เสือใจเย็น
The time. Leave me. Let's see what
เอาดิ เออ เออ
Hey,
come back
tower's under attack.
Go back to your hells. Yes.
ย้ายฟาร์มเหอะดูมันยังไม่ดูมันนี่
Yes.
<laughs> กูเพิ่งพูดอะไรไป เฮ้ยแม่ง แค่กูไปยืนตรงนี้กูก็เสี่ยงตายแล้วอะไอ้ชิบหาย
Smart move.
My God
On it.
Bottom tower's under attack there.
Press the attack.
มึงบ้าไปแล้วสเวงก็ไม่ได้แยกดันป้อม ดันป้อมได้นะเขาก็แห่กันมาอฝั่งนี้
Nothing beats the
คือชาแมนวิ่งไปทางไหนทางนั้นป้อมแตกใช่ไหมโอ้โห my gosh โอ้ my gosh โอ้ my gosh นายจ๋า
Courier's dead.
นายจ๋าช่วยฉันด้วยนายจ๋า จะได้บิงแล้วอะ
Not time yet.
เอาอะไรวะน่ะสเวนกูเพิ่งหนีมันมาจากฝั่งนั้น
Is assured. Closing in. Fight overwhelming odds. That's why I oughta.
โอ้กูไม่ได้ damage ด้วย
You need your top tower? Are you letting them do this? I mean, if this is an insurance scheme, say no more.
Oh shit แต่ว่าเรามา save carry ได้ save the day damage ก็ไม่ได้กูจะร้องกูจะบ้า
I mean, you have to feel
แบบแรกเราต้องได้ blink ก่อนเราถึงจะเปิดเขาได้
Be with the big
You will
ขอนะกองนี้
To battle.
แล้วก็สุดก็เรียกกูบวกกูยังไม่มี blink ไง มันคงยืนที่กู duel หรอก Yes finally Blink Dagger แต่ fuck มึงเอาอีกแล้วเนอะ
Morty, watch out! Killing spree!
ฆ่ามันแล้วเออ Help Help me สิวะ
Take the field.
Fuck
I'm under attack.
ไม่ใช่มึง
How did you? Oh man, this guy's dominating.
แม่งไอ้พวกมันไม่มีงูแล้วเว้ย รอสเวนกูก่อนสเวนกูมีอะไรบ้างแล้ววะได้อยู่ แต่วิลลันมีลิงเคนโอ้โห เป็นมึงรวยยังอ่ะ
You need
เร็ว เร็ว เออ yes มันใช้หมดแล้ว come on ฆ่ามัน skill สวย ดูดี ดูดิ โอ้โห แล้วสมัย <laughs> มึงไม่กลับมา <laughs> แล้วเรา ping แล้วมันจะเกิดเรื่องไหมแต่แบบมันต้อง ping อ่ะเนี่ยมันไม่กลับมา
Your middle Tower's taking a beating.
บิ๊กไอ้มันจะตายหมดเลย เฮ้ย
Your middle tower might.
อืม
If you insist.
ยังไปไม่ถึงเลยฮัลโหล
Ruin your ranks.
กูไม่ได้ damage อีกแล้วแม่งเอ้ย
Absolutely. Rally! Turn the table.
โอ้ yes โอ้ yes เออ yes เออเออเออ เออเออ
Marking this in my journal.
กูเกลียดพวกมึง
Whoa, mega kill. He just
แล้วมึงไม่ silent ด้วยสเวนมึงก็ไม่มาจอยไฟ
Sound strategy.
คือไงกูเปิดนะ
If you insist.
อ่ะเปิดแล้วไป Come back
Yes.
โอ้ยโอ้ยโอ้ย
Yes.
โอ้ย
Smart.
โคตรแมนโคตรอันตรายไอ้เหี้ย
Morty, that means they're godlike.
ดูเอลกูยังไม่มี เสร็จกู
Care to dance?
โอ้เย่โอ้
I'm under attack!
กูถามจริง
On that.
Might want to look into your bottom tower.
Oh, own it.
Oh, they are really. Might want to look into your bottom tower.
เฮ้ย โอ้สวย ไม่น่าตายแบบวะตายไหมวะ แล้วที่เรามันจะไม่ซื้อสโมกกันเลยเหรอวะ
If you insist.
ทำไมไม่ต่างกันเล่นกับเพื่อนกูเลยวะ
Yes. I will. Hey! Now's the time! They're beyond godlike now!
โอ้โห
They're beyond godlike!
ทุก
No, I'm not gonna calm down!
เอ๊ะ
I'm pissed!
มันตายสามตายสาม
He's super godlike!
รวมๆนี้ก็คือผลงานกูนะ
Godlike, I meant!
เอาไอ้ป่าเอาชิบหายแล้ว ไม่เกี่ยวกับกูแล้ว อุ้ยอุ้ย
Place. Look into my eyes. Not my fault. Look who's back.
Holy shit! To arms! Let's go!
คือก็รู้ว่ามันมีลิงเคนนะแบบได้อยู่ได้อยู่ เดินชนะได้อยู่ เดินชนะได้อยู่ มาช่วยแล้วเอ๊ะ
Yes.
เออเอาไงอะเอาไงอะสเวนเร็ว กูดูโอ้โหกูยัง เมื่อไหร่กูจะได้ damage วะชิบหาย แซด
Take the field.
<laughs>
Nice. Your top tower smashed all
Come back.
It was an ugly tower. It even fell ugly.
กูว่าละจ้า
Hey, did you need that barracks down there?
Ready, Rick?
The one they're
We're only gonna get
ไม่ค่อยจะจำกันเท่าไหร่นะจ๊ะ
destroying? I mean, I'm no expert.
ฮัลโหลตื่น ตื่นเร็ว
Bottom tower's no longer tip-top.
เหลือกูเล่นคนเดียวแล้ววะ
They're giving your middle barracks a once-over. You people, I'm using the term loosely here, I know you're probably a
ทำไมมันเลื่อนไปลดเลยวะ
destroy block, made out of area water or whatever, but you people need to handle this,
It's okay.
เอ้ยเช็ค เมจจะมีของอะไรมันถึกจังวะ
and I mean yesterday.
I'm getting angry about this.
หรือกูแค่ damage เบาวะ <coughs> เออ โอ้ โอ้ เอาแล้วสเวน ยังชนะอยู่ยังชนะอยู่กันไป
Middle tower's down.
มั้ง
Cut down in the prime.
ปวดหูอ่ะ เล่น Dota ไม่รู้สึกอย่างนี้มานานแล้ว เฮ้ยไม่มีเช็ค go go โอ้ shit โอ้โห ชิบหายละ
Your middle tower's taking a beating.
He's super godlike, or beyond godlike, I meant.
ยังไงต่อวะ
On my way.
เพื่อน ยังไงต่อวะเพื่อนมึง เข้าอย่างนั้น
Your middle tower might need a little attention.
กูตายไปเนี่ย
Next round's up. Chew on!
Morty, killing
Without a doubt.
Your middle tower's taking a beating.
ยังไง ต่อโอ้โหแหกกันมาหากูแล้ว
It's not
โอ้โหความเร็วมือกู
Your middle tower is now
ความเร็วมือกูนั้น ความเร็วมือกูนั้น จับ ยังไงก็ไหลไม่ทัน
Might want to haul ass over to your top tower.
โอ้ลิฟมา
It is pretty fun, destroying towers.
ฆ่ากูได้ไหมเลย
Your opponents must be having the best time up there. I think they found your top barracks. Yeah, that...
หนุกตรงไหนวะ .a
Every tower that was well defended, raise your hand. Not so fast, Radiant's top tower.
GG well play ทีมกาก